ช่อง TDEDCLUB เช่นเคยนี้พาทางรายการวิเคราะห์บอลชิงแชมป์สโมสรโลกคู่ระหว่างซีแอตเทิ่ล ซาวน์เดอร์จะพบกับทีมปารีส แซงต์ แชร์กแมงเลคู่นี้เปิดที่ปารีส แซงต์ แชร์กแมงเป็นฝ่ายต่อราคาที่ 2 ลูกขาวจะลงสนามในเวลาตี 2 ตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 เกมในกลุ่ม B แข่งขันกันที่สนามกลางลูเมนฟิลด์โดยปารีส แซงต์ แชร์กแมงกำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันนัดสำคัญในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย โดยมีเป้าหมายที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากความพ่ายแพ้ที่น่าตกใจ 1-0 ต่อโบตาโฟโก การแข่งขันกับซีแอตเทิ่ล ซาวน์เดอร์จึงเป็นโอกาสทองสำหรับพวกเขา หากคว้าชัยชนะได้สำเร็จปารีสก็จะการันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ทันที ทีมยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอย่างไม่ต้องสงสัยในการเผชิญหน้าทีมจาก MLS ความแข็งแกร่งของทีมและความได้เปรียบด้านประสบการณ์ในระดับสูงน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาคุมความได้เปรียบแม้ว่าอุสมาน เดมเบเล่กองหน้าคนสำคัญยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแต่ปารีสมีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งพร้อมทดแทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจาเนเวสและฟาเบียน ลุยที่ต่างก็แสดงความกระตือรือร้นและพร้อมที่จะลงสนามเป็นตัวจริง นอกจากนี้นูโน่ เมนเดสแบ็กซ้ายความเร็วสูงก็พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างในเกมรุกและเกมรับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมิติให้กับทีมได้อย่างมาก ส่วนซีแอตเทิ่ล ซาวน์เดอร์ภายใต้การนำทัพของไบรอัน มิสซิเบอร์ดูเหมือนจะยังไม่มีเผชิญในทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นจากสถานการณ์และฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมทำให้คาดกันว่าปารีสจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าและสามารถเก็บเอาชัยชนะได้ตามเป้าเกมนี้ที่จะไปต่อเกมนี้ควรเลือกเชียร์ปารีส แซงต์ แชร์กแมงเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังกันคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ